สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็เลี้ยงควายพี่น้องมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์บ่ได้ไปไสก็สิเลี้ยงควายเอาควายเข้าฮ่มแล้วแล้วพี่น้องมาถึงเวลาเอาควายเข้าฮ่มก็สิเอาควายเข้าฮ่มพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เอาควายเข้าฮ่มแล้วก็สิไปลกกาลกอันข้าวจามอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้เข้าในบ้านมื้อนี้บ่ได้ส่งของวันอาทิตย์พี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็เลยสิเอาควายเข้าเข้าฮ่มแล้วก็สิจามข้าวแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พูนพี่น้องฮ้อนแดดแล้วตัวหนึ่งก็ไปรีในป่ามันแล้วพี่น้องไปไปไปเข้าฮ่มเข้าฮ่มเข้าฮ่มฮ้อนแดดแล้วอยากกินต้มลำอ้อมนี่พี่พี่น้องกล้วยข่อยเออเถียงหน้ายายรัตปลูกมันไว้ก็มีแต่หญ้าท่วมพี่น้องเอ้ยปลูกไปเรื่อยท่วมไปเรื่อยโลดหญ้าก็ได้ไปไปไปเวลาเอากินบ่กินเวลาจะเอาเข้าฮ่มยังมาทำทากินแล้วเถอะหมดเวลากินแล้วแดดร้อนแล้วไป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 เข้าฮ่มเข้าฮ่มแต่แดดบ่ร้อนก็บ่กินเบิ่งมันยายรัตพี่น้องเอ้ยหญ้าท่วมหมอกกอกท่านเฮ็ดเอาอยู่ปลูกแล้วก็หญ้าท่วมแล้วเอากล้วยลามใส่แล้วพี่น้องจุ่มนั่นจุ่มนี้ก็ปลูกไม้ปลูกแล้วก็เกิดดีอยู่แต่ว่าหญ้าก็เกิดดีคือกันหญ้าหลายมื้อใดบุสิมาเสียมาเฮ็ดเอาพี่น้องปลูกบ่ทันได้แล้วอยู่ไถถิ่มไถถิ่มปลูกไปเรื่อยไถถิ่มไปเรื่อยหญ้าเกิดไปเรื่อยนี่ไถไว้ว่าสิปลูกอีกก็บ่ทันปลูกอยู่ยากยากอิหยังแน่พี่น้องเอ้ยเกิดขึ้นมาเป็นนี่ไถไว้ว่าสิปลูกไหมหม้องนี้ก็ปลูกทันแล้วปลูกไปพร้อมหญ้าก็เกิดไปนำพี่น้องเฮ้ยหลายคักหลายคักแน่หญ้าก็ได้ปลูกแล้วแล้วหญ้าก็ท่วมแล้วปลูกทันแล้วอยู่คุณซุ่มปลูกก่อนไถถิ่มทันหมดอยู่ไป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 คันมันบ่ได้ไถถิ่มมันหญ้าบ่เฮ็ดเอาหญ้าได้ก็สิงามส่ำนี้ล่ะพี่น้องมันหญ้างามหลายก็ก็สิไถหม้องนี้ปลูกนี้แล้วก็มาไถหม้องนี้ถิ่มพี่น้องไถหม้องนี้ถิ่มแล้วก็สิปลูกไปเรื่อยพี่น้องไถถิ่มไปเรื่อยปลูกสิไปเรื่อยๆปล่อยควายใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมันมีไก่ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะเอาควายไปเข้าฮ่มกินน้ำเข้าฮ่มกันพี่น้อง